สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเล็ก-พาแซ่บ มาพี่น้องกินข้าวเฮามื้อนี้ ไก่ทอดน้ำพริกแมงดา มาแซ่บๆนำกัน ขออนุญาต <coughs> นั่งขัดสมาธิใส่รถ <coughs> แจ่วแมงดาเฮา จ้ำติดคำเข้าดี เช้าๆก่อนทำงาน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ ดูคือเดืองดังเดืองดัง เขาอื่นเขามาเสียมให้เนี่ย บ่ทันกินบ่เจ้า
บ่ ถ้ากินข้าวเจ้า
จังขา
เช้าแล้วบ่
เสียบเข้าไปลึกกว่านี้บ่ล่ะ
เอ้า แม่บอก เนี่ย แซ่บบ่พริกแมงดา
ครับ
30 โอ้ย จ้ำคำใหญ่เลยติล่ะ
แซ่บดีเนาะ แต่ว่าก็ยังสู้แจ่วปลาแดกบ่ได้ เอาแต่ถ้วยน้อยมาว่าให้เจ้าซื้อ ยังอยู่บ่ ยังบ่ฮู้ว่าซื้อมา ยังจักบาท ติดใจแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกนี่ ของแท้ มีแฮงยาว ยามเช้าก็เสียงนก บ้านบ่าวเล็กนกหลายนะครับ จักนกเขานกหยังกระจิบกระจอก บรรยากาศธรรมชาติ ข้างหลังกับแต่กี้มีฮอดกระรอก หินเข้าแข้วจึบเลย ไอ้แข้วบ่แตก บ่แดดง่ายหรอกมัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พอดีนั่งไป
แซ่บคักแซ่บแน่
จ้ำปลาแดกมันแห้งยาวเลย
แต่ว่าเขาเหนียวทุเรียน เหนียวทุเรียน
ปลาแดกจนเกลี้ยงถ้วย อ้าว เรียบร้อยครับพี่น้อง มื้อนี้ สำหรับบ่าวเล็กกะได้แจ่วแมงดาไก่ทอดง่ายๆ เมนูง่ายๆ นะครับผม กับวัยทำงาน บ่าวเล็กกะขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ที่ส่งกำลังใจตลอดมานะครับพี่น้อง มื้อหน้ามีหยังมาสู่กินแซ่บๆ แบบนี้ก็รอติดตามรับชมนะครับ ถ้าแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง มื้อนี้บ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับ